สหรัฐและสื่อตะวันตกพยายามประโคมข่าวกรณีที่รัสเซียใช้เครื่องบินรบซู ยี่สิบเจ็ด ก่อกวนโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐ จนเป็นเหตุให้โดรนลำดังกล่าวตกลงสู่ทะเลดำและได้รับความเสียหาย โดยคลิปดังกล่าวได้รับจากกล้องโดรนและผ่านการตัดต่อให้สั้นลง และคลิปจะเห็นช่วงที่เครื่องบินซู ยี่สิบเจ็ด ของรัสเซียทิ้งน้ำมันเชื้อเพลิงใส่โดรนและบินผ่านไป และพยายามบินเข้าใกล้ก่อนปล่อยน้ำมันอีกรอบ ต่อมาชนกับใบพัดของโดรนทำให้ใบพัดเสียหายและมีช่วงที่ภาพของกล้องดับไป นางมาเรีย ซาคาโรวา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย กล่าวกับสถานีโทรทัศน์รัสเซียวันของรัสเซีย ว่าสหรัฐกำลังใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์โดรนที่เกิดขึ้นเหนือทะเลดำ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสถานการณ์เลวร้ายในอาณาจักรการเงินของประเทศ ทั้งเรื่องของเงินเฟ้อ การล่มสลายของธนาคารต่างๆในสหรัฐ ซึ่งเรื่องนี้ตนรับรองว่าไม่ใช่สิ่งที่จะหายไปในชั่วข้ามคืน นั่นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาเรื่องมาเปลี่ยนความสนใจ
На нескольких языках. Только с одной целью, чтобы их хотя бы сейчас услышали. Ведь они находятся в абсолютной, тотальной изоляции, информационной блокаде для международного сообщества.
ซาคาโรวากล่าวต่อว่าสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญสหรัฐพยายามที่จะส่งเสียงออกมาว่าฝ่ายรัสเซียละเมิดข้อตกลงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ระหว่างรัฐบาลสหภาพโซเวียตและรัฐบาลสหรัฐว่าด้วยการป้องกันเหตุในทะเลหลวงและน่านฟ้านั้น ถือว่าไม่เหมาะสมในสถานการณ์ปัจจุบันที่โดรน เอ็ม คิว ไนน์ ของสหรัฐตกในทะเลดำ เพราะข้อตกลงนี้มีไว้ใช้กับเครื่องบินที่มีการบรรจุคนที่ทั้งหนักและเบากว่าอากาศ แต่ยกเว้นกับเครื่องบินอวกาศ ดังนั้นตามความเห็นของตน ข้อตกลงนี้ถือว่านำมาใช้กับอากาศยานโดรนไร้คนขับไม่ได้ ขณะเดียวกัน นายคอนสแตนติน โคซาเชฟ รองประธานสภารัสเซีย ได้ออกมาเผยแพร่ผ่านทางช่องเทเลแกรมของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ โดรนสมัยใหม่ถูกควบคุมโดยตัวบุคคล ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธ และหมายความได้ว่าพวกมันคือเป้าหมายทางทหารที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับรัสเซีย โดยกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่ประกาศในปี สองพันสิบเก้า ได้มีผลบังคับใช้ขึ้นมา เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของแนวทางปฏิบัติจาก สิบเอ็ด ข้อที่เกี่ยวกับระบบอัตโนมัติที่เป็นอันตรายถึงชีวิต โคซาเชฟระบุต่อว่าการที่โดรนของสหรัฐตกลงในบริเวณคาบสมุทรไครเมีย ซึ่งเป็นโซนที่มีการจัดตั้งเขตจำกัดการบินจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยได้มีการแจ้งเตือนไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เกี่ยวกับการปิดน่านฟ้าในพื้นที่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ รวมถึงพื้นที่เหนือน่านน้ำทะเลดำที่อยู่ติดกันด้วย สิ่งนี้จึงหมายความได้ว่าสหรัฐจงใจส่งโดรนเข้ามาในพรมแดนของรัสเซีย
Objects were surveilling. We couldn't rule that out. And so there, you know, you want to err on the side of safety here in terms of protecting our national security interests, and the fact that these objects uh, could have and, uh, and likely did at some point in their path uh, transit over.
อย่างไรก็ตาม นายจอห์น เคอร์บี้ โฆษกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ได้ทำการยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า สหรัฐจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดโดยรัสเซีย ในน่านฟ้าทะเลดำ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน โดยรัสเซียนั้นสามารถประกาศอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ แต่สหรัฐจะบินต่อไป และดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะที่กลาโหมสหรัฐออกมาบอกว่าไม่ต้องการคำขอโทษใดๆจากรัสเซีย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store